สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพี่ป้าน้าอาเบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดีพี่ป้าน้าอาเนาะ บ่ว่าลาวไทยหรือว่าต่างประเทศ เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวขวัญ บ้านนา พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคย บรรยากาศยามเช้าๆ อยู่ที่บ้านของน้องหมวยเนาะ บ้านดอนยาโนง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้
มางัดกรณี ต้มกรณี ซื้อตลาด
เพราะว่าตลาดน้อยเพิ่นมาขาย
5,000 พอกิน
ต้มกรณีเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้คือเฮาตักแบ่งให้น้องให้หลานแหน่ได้นี่
อันนี้คือสิเป็น
10 บาท
10 บาทเนาะ ทางไทยเฮา แต่ว่าอยู่ฝั่งลาวสิเป็น 5,000 กีบ
ต้มใส่ไก่นี่ เนื้อไก่ กระดูกไก่
ต้มกรณี บ่าวขวัญก็บ่เคยกินจักเทื่อ
แซ่บ แซ่บ เหนียวนุ่มๆ ต้มกรณีกับข้าวทุกคน
มื้อนี้ก็หยุดอีกหนึ่งวันเนาะทุกคนเนาะ สำหรับการไปค้าไปขายหนูก็ได้ มื้ออื่นว่าวางแผนกับน้องมวยว่าสิได้ไปกันต่อเนาะ ไปขายหนู แต่จักสิเป็นจั่งใด พรุ่งนี้เนาะทุกคน พรุ่งนี้เฮาก็สิได้ไปค้าไปขายหนูอีกแล้ว
เพราะว่าทางเฮาเลาะนะกะ เฮาเลาะมาสองเทื่อแล้วเนาะ
ถ้าผู้ใดต้องการก็สั่งกันเข้ามาได้เนาะ สั่งกันเข้ามาได้ หนูนาเฮาเนี่ย หนูท้องขาวเนาะ หนูแซ่บๆ มันๆ แต่ว่าบ่าวขวัญก็สิบ่คั่วเอาไป บาดนี้ก็สิเอาไปแบบ
สดๆ
แบบเป็นคนเลยเนาะ แบบสดๆ เลย เพราะว่าถ้าเฮามาคั่วนี่ก็ อีกหนึ่งก็เสียเวลาเฮา อีกสองก็ราคาก็เท่าเดิม
แต่ว่ามันก็น้อย
อีกอย่างมันก็ เฮาไปเผาแล้วมันก็หด มันก็ตัวน้อยเนาะ มันก็ขายยากหั้นแหละ
ราคาส่ำกันเนาะ ตัวคั่วกับบ่คั่ว แล้วมาคิดเบิ่งแล้ว ถ้าเสียเวลาคั่วนะครับ ไปกินเวลาไปแหละ
ก็สิเอาบ่หลายดอกเนาะ มื้ออื่นก็ได้ สิเอาเล็กๆ น้อยๆ เอาไปเบิ่งว่ามันสิขาดบ่หรือจั่งใด เฮาก็สิไปลองเบิ่งหั้นแหละ
ไปมือเหรออยู่สบาย เลาะแต่ทางนาบ่อนาจารมาบ่
ยังคิดหาทางไป <laughs> ไปค้าไปขาย
ก็ทุกคนว่าสิไปทางใดเนาะ
ยากเนาะ
ถ้าไปทางเก่าก็พ่อค้าอัน ก็มีเฮือนพ่อค้าขายหนู เพิ่นมาซื้อในบ้านเฮานี่แหละ
เพิ่นมาซื้อแล้วเพิ่นก็เอาไปค้าไปขาย
เวลาที่เฮาหยุดเพิ่นก็ซื้อไปขายนะ เพิ่นขายแบบเพิ่นขายได้เนาะ ในราคาถูกๆ นะ เฮาผัดถ้าสิขายนะมันยำมันบ่พอน้ำมันน้ำมันเฮานะ
อันนี้ก็สิเป็นนึ่งมันเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็สิถ้ากินนึ่งมันนี่แหละ บ่าวขวัญก็ได้ อันนี้สิเป็นมันแก้ว โอ้ย บ่เห็นดอกทุกคน มันควันเนาะ ก็คือสิสุกแล้วแหละ บ่าวขวัญว่า เอาออกมาเมื่อกี้มันบ่เห็น วันเสาร์นี่ก็สิไปอันเมือบ้านเนาะทุกคนเนาะ วันเสาร์สิมานี่ ไปต้อนรับอันหลานสาวมาแต่ฝั่งไทยพู้นแหละ เพิ่นว่าสิมาขึ้นเฮือนเพิ่นเนาะ กับแม่น้องเดือนเพิ่นก็สิมาว่าซั่น สิมารับเอาน้องมัดด้าไปอยู่นำ บ่าวขวัญก็น่าสิเป็นวันเสาร์สิได้กลับทุกคน ช่วงนี้เฮาก็หาเงินกันต่อ
เงียบเนาะ ช่วงนี้นะ บ่ว่าอยู่ไสเงียบ เพิ่นสิบ่ค่อยอยู่เฮือน
ถ้าค้าขายหนูยังบ่ไปก็สิได้ไปคือกันแหละ บ่าวขวัญก็ได้ทุกคนเอ้ย พู้นแหละ ต้นฝั่งไทยพู้นแหละ อาชีพเก่าอาชีพเดิมเฮา
เลี้ยงงัววะ
เออ รีดงัว เพราะบ่าวขวัญนั่นถนัดรีดนมงัวเนาะทุกคนเนาะ แบบว่าเฮาเคยเฮ็ดมาแต่พู้นแหละ หลายปีเติบนะ เฮาไปอยู่อันฟาร์มงัวก็ 5 ปีบ่ 5-6 ปีพู้นแหละ อยู่บ้านเฮาก็จักสิหาหยัง อันนี้ก็สิพออันบรรเทาเนาะ ไปค้าไปขายหนูก็พอได้ใช้
ยามนี้หมดแล้วแต่ว่า สามดอกพริก
แม่น ตอนนี้เฮาก็ข้ามฝั่งไทยบ่ได้เด้ช่วงนี้ เพิ่นให้เฮาไปสมดอกหมากพริก เพราะฝรั่งเพิ่นซื้อเนาะช่วงน่ะ เพิ่นนั่นเอาพันธุ์มันมาให้เด้น้องมวย เพิ่นมาให้ปลูก เพิ่นมาลงทุนให้
ตัดอ้อยนี่เขาให้วันเท่าไหร่ ของไทย
ยังบ่ฮู้ ถ้าผู้ใดมีงานเนาะก็ติดต่อมาหาเฮาก็ได้เนาะ เฮาอยากกัน <laughs> แบบว่าตัดอ้อยตัดหยังก็ได้ ทำได้เบิดทุกคนเลยช่วงนี้ บ่าวขวัญก็สิไปหั้นแหละ
บ่มีทางออกแล้วบ่
แม่น มันตันเบิดเลยเด้ ลูกชายก็ได้ปีหนึ่งกับ 10 กว่าวันแล้ว
เพิ่นกำลังเฮียนยืนทุกคน แต่ว่าบ่ทันได้ย่าง
บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นตั้งไข่
ตั้งไข่ แต่ว่ายังก้าวขาบ่ได้เนาะ แมว หลังจากสิกินนำเว้านำ <laughs> สิหมดแหละ
แซ่บโพดแซ่บโพ อันนี้เพิ่นก็สิต้มเองเฮ็ดเองมาขายนี่ เพราะเพิ่นบ่ได้ไปหามาอยู่ปากซองบ่หรือจั่งใด ซ้ำบ่าวขวัญไปขายตลาดน้อยแต่เก่าบ่มีแล้วน้องมวยแบบนี้ ที่ว่าต้มแบบนี้บ่มีดอก
ตรงกรณีนี้ ตอนแรกนะคะคิดว่าเทียน ตอนมันดิบนี่มันสีเหลืองอ่อยๆ
บ่าวขวัญบัดคิดว่า
คือเทียนใหญ่
ไส้หมูน้อย <laughs>
แซ่บถ้าลวกบ่เละนี่แซ่บ
เราคิดว่า ต้มไส้หมูน้อยฮะ
เขาไปขายหนูแต่ละเทื่อนี่มีจักหมู่บ้านแต่ละเทื่อ
หลาย <laughs> ไปอั่นมื้อก่อนน่ะเนาะทุกคนเนาะไปแต่6 โมงเช้าเพื่อมาฮอด6 โมงแลง6 โมงแลงยังขายบ่เบิด
เลาะต่อ
เลาะต่อจนได้นอนค้างคืนพู้นแหละ
คืนแรกเลย
จึงได้มาหาลูก พอคืนที่สองเราไปบ่หลายก็ไคแน่เนาะ แต่ว่าไปค้าไปขายมันก็ไกล เพื่อไปไล่ใส่น้ำเมืองน้ำมันเรามันก็บ่คุ้มดอกพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย จั่งใดล่ะเฮ็ดไปซ้ำมันให้ลูกเพิ่นใหญ่เราก็จะได้มีเวลาไปหา
มื้อนี้อันวันนี้
หือ
วันหยังของเขาว่าเขาเฮ็ดไก่ชนน่ะนะวันอาทิตย์แต่ว่า มื้อวันอาทิตย์บ่ เลาะไปทางนั้นบ่
ทางเบิ่งเทื่อ พอเพิ่นเว้ามื้อนั้นเพิ่นก็คือเมาจักจั่งใด <laughs>
บ้าแซ่บโพดโพ
บ่าวขวัญก็ทำ YouTube ไปนำเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ YouTube นี่ก็พอปานนั้นแหละ เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆถามว่าบ่าวขวัญได้เงินเดือนบ่ทำ YouTube ช่วงนี้ตอบตรงๆเลยทุกคนเอ๋ยแนวใดน้องหมวย
จุกแอะ
<laughs> บ่มีเงินเดือนบ่มีเงินดำหยังเราก็ได้ แต่ก่อนน่ะสิมีเงินยอดวิว
เดือนนี้ ก็กินเงินหาหนูว่าตรงๆซะเนาะ
แม่น
แล้วก็ขอบพระคุณเอื้อยที่อุดหนุนเลยเนาะก็ได้ใส่เงินอันเพิ่นนั่นแหละเนาะเพิ่น
แม่น
อุดหนุนเพิ่นเหมาหนูในมื้อนั้น
ที่ว่าเอื้อยทางเมืองนอกเนาะที่ว่าเพิ่นเหมาหนูนำเราหั้นแหละ
แม่น สำหรับเงินเดือน YouTube ถ้าบ่ฮอด100เหรียญบ่ได้เงินทุกคน ถ้าว่าฮอด100เหรียญจังสิให้เงินเนาะทาง YouTube จังสิให้เงินเป็นกฎนั่นแหละเนาะ
แม่น แต่เราได้จักเหรียญน้องหมวยเดือนเมื่อกี้นี่
ก็สิสะสมอยู่ เขาสิสะสมให้เฮาอยู่
เฮายังบ่ฮู้ เดือนเมื่อกี้นี้เฮาได้จักเหรียญเกาะ
90 บ่
90 เหรียญ <laughs> บ่ฮอด 100
ยังเหลือ 10 เหรียญ ก็สิให้แหน่ก็บ่เนาะ เพราะว่าเฮาก็ลงคลิปบ่หลาย แล้วก็ยอดวิวก็บ่ดีเนาะ ยอดวิวนั่น 1,000 ต่อเหรียญบ่
แม่น
1,000 ต่อเหรียญ แล้วบัดนี้
หรือจั่งใด๋ก็บ่
สองสามคลิปยังบ่ฮอดพัน ทุกคน มันสิไปได้ได้จั่งใด
บาง FC เพิ่นก็เม้นเข้ามาหวังดีกับเฮาแหละ บ่าวขวัญว่าคือบ่เฮ็ดอัน เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แบบเข้าไปเบิ่งในยูทูบ เพิ่นว่าเฮ็ดแบบให้คนสนใจ เพิ่นว่า เฮาก็เข้าไปเบิ่งอยู่ เฮาฮัก เฮาก็เลยเฮ็ดไปสไตล์ของเฮาเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใดได้ให้เพิ่นสนใจ
เออ แล้วแต่งตัวเป็นกะเทยบ่
บ่ เพิ่นว่าให้เฮ็ดแบบมีสีสันอีหยังหั้นเด้น้องมวย แบบเขาเจ้าเฮ็ดกันหั้นเด้
แบบนี้ ถ้าอยากเฮ็ดนั่นน่ะก็ได้เด้ บ่าวขวัญเพิ่นว่าเฮ็ดแบบอันเล่นเกมอันนั้นอันนี้นะ ถ้ามีเงิน ลูกหลานหลายอยู่ทุกคน เฮ็ดแบบว่าอันเอากระสอนหรือว่ามาตักเงินโหยเงิน เอาเฮ็ดแบบนี้เด้ สิมีจอกมีตะเขียบ ขีบเท่าใดก็ได้
ตอนนี้บ่าวขวัญยังบ่มีแบบว่า บ่มีแบบ
หรือว่าสิแต่งเอาไป
สิเว้าง่ายๆเนาะทุกคนเนาะ คือจักสิไปสายแบบใดเนาะ บางคนเพิ่นก็ไปสายทางด้านช่วยเหลือ แต่เฮาก็ยังไปบ่ได้ช่วงนี้ ก็เลยเฮ็ดไปตามมีตามเกิด <laughs> เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปไปเพียงเท่านี้ จะได้ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจเนาะ ส่งมาให้ ก็พ้อกันโอกาสหน้า สบายดี